คนรักของคุณเขาจะกลับมานะคะ เอาล่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็น random เนาะ ใครที่กำลังมีปัญหากับคนรักนะคะ รู้ไว้เลยว่าคนรักของคุณเขาจะกลับมานะ ไม่ว่าเขานะคะจะไปอยู่ ที่ไหนนะคะ ทะเลาะกันนะคะ แยกกันนะคะ จนตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ยังไม่รู้เลยว่า จบกันจริงๆนะคะ รู้ว่า เขาเนี่ยนะคะไปมีคนอื่นแล้วเนี่ย คือตอนนี้ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ในสถานการณ์มันเป็นสถานการณ์ที่นิ่งมากนะคะ มันไปต่อไม่ได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะยังไงอ่ะ นะคะ เขาอาจจะ ไปติดเพื่อนนะคะ หรือว่ามีหน้าที่การงานของเขาอยู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ ดูแล้วแบบเนี่ยเห็นไหม เป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้เขาไปโฟกัสที่อาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การทำงานการเดินทางนะคะ รู้ไว้เลยนะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของลูกๆอ่ะ จากที่อาจารย์แม่ random นะ คือมันแบบ มันเป็นไพ่ที่แบบหยุดชะงักนะคะ มันเป็นการแบบ แยกจากแยกทางนะคะ หรือเป็นการหนีจากความสัมพันธ์ คือเขาหนีจากความสัมพันธ์ของลูกๆไปอ่ะ แต่บอกไว้เลยนะคะ มันเป็นการแยกจากชั่วคราวนะคะเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสสูงมากที่ว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลับมานะคะ เริ่มต้นใหม่กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ กับคุณนะคะ วันนี้อาจารย์แม่ random บอกมานะคะ ดีมากๆ พลังงานแบบ อดีตของพวกคุณน่ะจะทะเลาะกันให้ตายขนาดไหน หรือว่าจะ มีปัญหาแค่ไหนมากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอาล่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ใครสนใจสั่งซื้อไพ่ก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เช่นกัน เอาล่ะ น้อมรับคำทำนายขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังกับคนรักนะคะ สวัสดีค่ะ